ชนเผ่าชาเว่น ชาวัน อารยธรรมลึกลับแห่งเปรูโบราณ ชนเผ่าชาเว่นเป็นอารยธรรมโบราณที่รุ่งเรืองในเปรูราว เก้าร้อยถึงสองร้อย ปีก่อนคริสต์ศักราช ก่อนยุคของอินคา แต่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้จัก พวกเขาสร้างศูนย์กลางศาสนาและวัฒนธรรมที่สำคัญที่เรียกว่าชาเว่นเดอฮวนตา ชาเวนเดอฮันเตอร์ ซึ่งเป็นแหล่งโบราณคดีที่เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมซับซ้อน อุโมงค์ใต้ดิน และงานศิลปะลึกลับ สิ่งที่ทำให้ชาเว่นน่าสนใจคือ ความเชื่อทางศาสนาและศิลปะของพวกเขา มีการใช้หินแกะสลักเป็นรูปสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ เช่น เสือจากัวนกอินทรีและงู ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับความเชื่อเรื่องวิญญาณและโลกหลังความตาย นอกจากนี้ยังมีการค้นพบลานซัน แท่งหินขนาดใหญ่ที่สลักลวดลายแปลกประหลาด เชื่อว่าใช้ในพิธีกรรมทางศาสนา แม้ว่าอารยธรรมชาเว่นจะหายไปก่อนที่จักรวรรดิอินคาจะถือกำเนิดขึ้น แต่วัฒนธรรมของพวกเขามีอิทธิพลต่อชนเผ่าอื่น ในแถบเทือกเขาแอนดีสจึงเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของอารยธรรมในภูมิภาคนี้
กดติดตามและเตรียมพร้อมสำรวจประวัติศาสตร์โลกที่น่าทึ่งไปด้วยกัน